ไปลูกปลาข้าวยัน
ครับวันนี้เด็กน้อย FC เอาปลามาสู่กินครับ ตามที่เคยสัญญากันไว้เด็กน้อยทางอำเภอเชียงยืนตกเบ็ดมาได้เอาปลาคอมาสู่กินผมก็เลยพาต้มสู่กินครับ เด็กน้อย FC ตกเอาเล่นมาน้องฮะไปใส่อยู่หนองไหนคือได้มา <laughs> แน่นอนเด้ออืม
โอ้มาแล้ว
ปลาคอสามตัวครับปลาคอสามตัวปลาช่อนสามตัวครับอ่ะซื้อถ่านมาแล้วอ่ะว่างเดี๋ยวว่างไว้เดี๋ยวไอ้ดังไฟให้น้องเออ
เอาเนี่ยไปแดบ
ฮะเดี๋ยวไอ้เอาเดี๋ยวเอาไปใส่เองอ่า
ไป
ไป
เอาไปแดบ
ตักให้เต็มเต็มเลยจ้ะ
เอาเต็มเต็ม
บัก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 นึงฟอปลาไว้
ตักอยู่ ตักอยู่พุ่น
ไปเลยอ่ะ
บักนึงฟอปลาไว้เด้อ
ฟองอยู่นะ
นี่ไปครับล่างปลาได้บ่
ไปมวย
นี่ใส่ปลาได้บ่ยัง
เนี่ยไปตักน้ำมานะ
ไปไปเรื่อยให้พวกนี้กี้ไปตัว ไปแล้วครับ
มีตึกลากน้ำมั้ง
ต้องไปเอา ต้องสูมาถือไปตักแล้วมันขึ้นรถบ่
เฮ้ย ไปกินมอเตอร์ไซค์นะถ้าได้ขี่ดีๆจะซื้อยังก่อน
ฮะ
ซื้อน้ำบ่
คือตามถังสัญญาวาสมาอีก
เบิ้งฟอปลาไว้
ไปดังไฟเข้ากัน
ไปเด้ตักมาครับแต่ทางนั้นไม่ได้ทานนั่นใช่ช่วยแล้วเป็นสัตว์ครับผม
เป็นไงเดี๋ยวเฮ็ดที่นอนไงบ่
ไงว่ารถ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 สองร้อยเลย
คนงานหลายบ่
หลายครับ
โอ้โรงงานบางไงที่ว่าจงเมืองเกิงเฮ็ดที่นอนนี่ว่ะคนโรงงานไหนคนโรงงานการเฮ็ด
เล็กปั๊มนี่เดี๋ยวค้างปั๊มแล้วครับ
โอ้ยุ่งทางมันนี่เขาเจ้าปล่อยปลาว่าผมเขาไปเบิ่งเทียว่าเป็นคลองยุ่งทางเขามีคลองน้ำนี่ก็ขุดคลองน้ำรอบรอบรอบไอ้นั่นรอบโรงงานเลยว่ะ
มันบ่ได้ปล่อยครับ
เมื่อไรไปไทยไทยไปไทยคลิปเขาอ่านมันไปอยู่ผ่านอยู่ไปไทยอยู่บ้านในอยู่บ้านแลนอยู่บ้านหัวนะคำเนาะ
อะไร
ร้าน
หัวนะคำ
เอ่อ
แม่นบอก
ร้านก๋วยเตี๋ยว
บ้านหัวนะคำนั่นก็เจอกัน กดครับ
เหี้ยเกือบรับแม่ง
อืม
เข็มแท่งค่ะ
ใส่ ไปเด็ก ไม่เลย อืม
ดีเนาะเกือบกูนายอยู่ เอาจบดีไล่ต่อไป
ถึงแล้วห้องผม อืม
ไม่รู้
อืมว่า บ่แม่นดอก
เฮ้ยเนาะ
มีกี่มาจาก เดินมาไปมา นี่จังเลย
เข้าไปได้ไหน
ไปได้
โอเค
พวกมันตัวใส่เบ็ดเอาอย่างเดียวป่ะ
ไปตรงครับ
สิบเอ็ดครับ
พี่ อ๋อ แน่นอนเดี๋ยว
มียัง หันบ่แม่ อันนี้ล่ะ
งานอะไรก็
ไฟฟ้าหมดแล้วนั่นแหละ โอ้หยอดไข่แล้วนะ ต้องลวกก่อน ลวกความข้าวมันออก
เอาพวกกันนี้ไว้ได้ครับ
เอาว่างไว้ในขันก่อนก็ได้น้องเดี๋ยว อืม
แต่ว่ามันเอามา มรดกตกทอด
มันมากเลยดิ
ตกทอด
มากมากเลย เจ้าของ นี่มาแล้ว ปิดเลยครับ ผมปิดเลยครับ
ไอ้ขอไปบ้างบ่สมน้ำไหม
โอเค ได้เอา ส่วนมาคนกัน สั่งคนเข้ากัน
ไม่โดนเนี่ย ไปเดินแทนอีก ไปวันไม่ตายกัน
เดี๋ยวหาตะไคร้ อ่ะ
ขอบคุณ
เดี๋ยวหาตะไคร้บาดนี้อ่ะ
น่าจะ
ข้ามไปข้ามไปเยอะ แต่ก็
ต้มไม่ล้างข้าวกันบ่
เป็นหัวมันแต่
อืม
อาจจะต้มใส่ใบบักคำวอนน่ะนะ เทน้ำตันออกเอาน้ำตัวใหม่ใส่ ลวกความข้าวมันออกก่อน
ไม่ไกลที่กูเลย
น้ำมาเที่ยวไว้น้ำ จะมึนต่อเที่ยวอยู่ดีมันมึนได้
อืมตัวนี้ตัวนี้ เรื่องของเขาข้างในข้างในหนึ่ง ไม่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  มันไก่ตีเป็นหนังพ่อก็มา บ่แม่นเบิ่งเอาหนังนั้นมานั้นตัวแม่มันสิออกจาก
พอปะ
พอแล้วพอแล้ว
ม่วง อืม
มึน
โอ้ตัวใหญ่เติบด้วย มันตลาดมันสิตัวจักบาท
ไปทางนั้นหรอจะบอก อ๋อต้องมึงตัวเด็กกูนะ คือบ่มี บ้านนะคือ คือก็คือ อืม เจ้าเด็กบัว ก็เลย ไม่ได้เลยเอ้ยเจ้าคนลูกตาปวดหัวว่าไอ้หมวยบูไปเย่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 มัวเย่บู กูอะไรพวกนี้ประมาณ
ใครแค่คอย ต้องกินจักเทียตะกี้หัวใหญ่กว่านี้
ผมไม่อยากเลย
อืม
หัวมันใหญ่กว่านี้อยู่
อืม
เอาไปประคำลงใส่น้ำขันแล้วเนาะ
นิกกี้เอ๊ะนิกกี้
อืม
กูไปสะพานเนี่ย
ว่า
ฮะ ฮะ
เทพดา เอา
ถ้าว่าไปมึงก็ขี่กับเบิด
ไป ไปแล้วกระเป๋าครับ ไปเลย
เออมึงขี่
ไปเลย
ใส่ใบมะขามอ่อนเข้าไป ใส่ข่าตะไคร้แล้ว
เอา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 
ต้มปลาช่อน
บอยเฮ็ดหาแม่
เด็กน้อย เอฟ ซี มาฝาก มาทำกินด้วยกัน
สุวรรณ
อืม ผูกเกียร์มันหน่อย
เกียอยู่
โอเค
ให้ปีเลยครับ
อืม ตั้งไว้มันก่อน
ต้มปลา ประชารัฐ ลมน้ำ
แบบหนาวยังง่ายๆมา ลงเลยแบบ
ประชาพัชรี
อืมคนเดี๋ยวสอน ลง
สิบโมงแล้ว หามึงมึงก่อน
บ่ายสองสิบเจ็ด
หา
มาตั้งแต่บ่าย มาตั้งแต่ตอนเที่ยง
ออกแถว ก่อน
อืมเข้าท่าเว้ย
ฮะ เข้า ออก
อ้าว
อืม มีหอดไข่มันเนาะพี่ ปลาก็เลย อืม อืม อืม
เอา เอา อย่าอย่า
โอเค
ปลาไม่กระดูก
อืมมันก็ตรงนี้แหละต้มปลาคอ รสชาติใช้ได้มั้ยน้อง
ใช้ได้แล้ว
เออโอเค
ใช่ปะ
โอเค
เอาเลย เอาหายว่ากินมา
กินได้ก็กินทุกเอาพากันกิน อืม เอาใส่แบบคำอ่อนเอาซ้ำนั่นแหละ
เยอะมาก
เดี๋ยวแม่
มันก็บ่หามันนางดีเนาะพี่คือบ่นางเพิ่นเนาะ
เขาไม่กินเลยเห็นแล้วนะ หมดแดงกันทั้งกู
ก็กินที่เดียว
เอาไปกินมาก่อน
ไม่มากินน้ำกัน ที่ไหนบ่กินปลาคอเนี่ย <coughs> กินลากิน ครับ
คือมีงานตอนนี้ก็ไม่มีว่า
มาเด้อพ่อพี่น้องครับมา ครั้งแรกก็ได้หน่อยตกเบ็ดมากปลาคอมาฝาก มาผมเฮ็ดสู่กิน แล้วพวกตัวก็บ่ค่อยกินข้าว
ปิดมือกัน
หัวข่าก็แซ่บ
เดี๋ยวเอ้ย ปิดมือ
ที่บ้านกินหน่อยแท้
บอกแล้วเดี๋ยวพูดนึง อืมแซ่บครับพ่อแม่พี่น้องอ่ะ ปากควางปากควางแบบสดๆอืม ครั้งแรกเล็กหน่อยเอามานี่